คือต้องเรียกว่าเป็นเซตเตอร์อันดับอันดับต้นๆ เคยไปถึง ranking อันดับหนึ่งของโลก ความสำคัญของตัวเซตมันคือ
คืออย่างตำแหน่งเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่ต้องสัมผัสบอลมากกว่าทุกคน เพราะว่าไม่ว่าบอลจะออกมาจากตรงไหน
อืมอืม
ลูกที่สองส่วนมากจะเป็นเราเซต
สองพันเก้าอ่ะปีนั้นแหละที่มันแบบทำให้ทุกคนนั้นกลายเป็นแบบซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะบอกได้ไหมว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของของของคำอ่าคำว่าเจ็ดเซียน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้น
จุดนั้นเลย
จุดนั้นเลย
เอออยู่กันมาที่เป็นแบบเป็นสิบปีเคยทะเลาะกันไหม
มีบ้างผู้หญิงอ่ะ
แบบนี้นะ มีแบบเออนะ
บางทีอะ
จุกจิกจุกเล็กๆน้อยๆเออ
ช่วงหนึ่ง เราแซวอย่างเงี้ยอีดำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ปกติก็เคยเรียกมาได้วันนี้มันสักซ้อมเหนื่อยอ้าว
ไม่ได้ละ
โมโหมันโมโหตีบอลใส่อะไรอย่างเงี้ย
คืนคืน ในมุมมองของการเป็นรุ่นพี่แล้วกัน
ค่ะ
กับทีมชุดเนี้ยชุดณปัจจุบันเนี่ยลองมองทีมชุดนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างอ่ะอือหือ
ค่ะ เราก็เลยมามองว่าเด็กชุดนี้เป็นชุดที่สามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่าชุดเราเยอะเฮ้ยเป็นในรูปแบบที่อาจจะไม่เหมือนเจเซียนก็ได้อาจจะเก่งกว่าเจเซียนด้วย